อ่าอย่าเว้าเห็นบ่
มาได้เรื่องได้อย่างเดียว
เนี่ย อ่า
พอแล้ว
ถือมาจากงวดแล้ว
สามงวดกับยานี่พอหวน
ฮะ
สามงวด
ถือมาสามงวดติดแล้วเนาะ
หมดปี สามงวดก็แล้วบัตรงวดที่สี่หมดไอแลนเลยมันเราไปที่เดียว
อืม อืม ถือมาสามงวดติดแล้วติ
อืม
อืม
โอ้
เว้าเลี้ยงสามสี่งวดถือมากสาม
ถือบาดนี้
ซ้อน
อันอันงวดดิดิ หึ
งวดนี้ จักจะท่านด้านใดๆตัว
โอ้มาตรงเวลาอยู่ใครอยู่มาตรงเวลาอยู่
หึ
มาตรงเวลา
อ้าวเย่กูก็ด่า
ท่านได้ตัว
เออมาตรงเวลาทำงาน
เฮ็ดเอาบ่หรือฝันเอา
ข่อยว่าจะซื้อเบียร์มากิน
ฮะ
เฮ็ดเอาหรือฝันเอา
บ้านกินก็เย่อ่อน
มันหนาบูดซื้อมันสูกินสู
เลขมาก ฝันไม่เขามากมากก็ซื้อใช่ไหม
เว้าดีเนาะเว้าดีเนาะเว้าดีเนาะ
ไม่ได้เห็นเบียร์มันก็
กับอัน เลขเฮามักกับ
กินน้ำเรามาตรงเวลา
มันตรงกับความฝันนั่นบ่
อืม
เรามาทำงานตรงเวลาถูกต้องอยู่เพราะว่าพ่อในรับ
มันมา มันมาล้างถ้วยเวลา
ไม่ก็ได้ใส่หนี้ย้อนนี่ล่ะเป็นหนี้ตั้งหลายแล้วได้ใส่หนี้เอาใบอิหยังออกมาจนจะเบิดล่ะ
อืม เออถูกถูกงวดละสองสามหมื่นพุ่นน่ะ
อืมถือตัว
ปาด
น้ำปูน้ำย่ำมาละ
แต่กี้เขามาเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไป
อืม
ก็ใส่งวดเขาหาเดือน
ไปบ่กินได้ค่ะบ่ค่อย
บัตรเขาได้บอกว่าเอาไปใส่เขาหมื่นสองพอดีมาถือเลขก็ได้ไปใส่เขา
อืม โอ้มาถูกเลขนี่
ไปโป๊ะเบิดแล้วเออใบอิหยังก็ไปนั่นเขาไปเอาขึ้นมาเบิดแล้ว
โอ้ ย้อนที่ถูกเลขนี่ติ
เออย้อนถือเลข
ปาดถูกสามงวดสี่งวดมันก็ห่วย
อืม
คันถูกงวดละสองสามหมื่นมันก็แบบมันก็วิดหนี้วิดสินแล้วเนาะมันก็ได้แล้ว อันอันงวดนี้ ฝันแล้วบ่
บ่ทันได้ฝันบ่มีเวลาฝัน
โอ้ยมันก็ บ่มีเวลาฝันเลย
งวด
กรีดกรีดยาง
มันมันมัน
บ่ต้องฝันไปเบิ่งเลขกระทะ
อยู่เดียวมันจะ เลขออกปั๊บมันจะฝันปั๊บมันบ่ฝันช่วงนี้จักเป็นหยังเดี๋ยวบ่ฝันเลยแต่ลูกสิตายยังบ่ฝันนี่นี่
อื ม อืม บ่ฝันเกี่ยวเลย
อืมบ่ฝันบ่หยังมีสมอยอยู่ ใกล้มือมันพุ่น
อืมใกล้มื้อติ อ้าวมื้อเช้านี่ก็มื้อเช้าเห็นเลขตัวใดอ่อนๆคืออ่อนมื้อเช้าเห็นเลขตัวใด
เห็นศูนย์แปดศูนย์
เห็นศูนย์แปดศูนย์เนาะครับ
เพราะว่าเลขแปดชัดเด้
เลขแปด
คอยว่ามาเบิ่งอีแม่มามามาเบิ่งนำกันอืม
อุ้ยงามว่าสัตว์เอิ้นพญายหมูพญายหมูใช้พญายหมูนั่น
แปด แต่ว่าขันเบิ่งไปทางนี้มันสิแปดศูนย์ถ้าเบิ่งไปทางผีมันสิศูนย์แปดเนาะ
โอ้ก็เลขตัวเดียวกัน
แต่ว่ามันมีตัวหนึงขอดอยู่ทั้งหัวมันเป็นจัง
อืม แต่ว่าคือจังเก้า
อืม
ไม่ไงหวีปูไม่ยังไม่
ศูนย์นี่เด้
แต่ว่ามันไม่ขอดหัวอีกเด้เนาะขอดหัว
อ้อ
มันเป็นจังซี่แมันบ่มันเป็นจังซี่แล้วมันก็เป็นจังซี่แหม่เขาก็ว่าแปดศูนย์อยู่อี
อยู่เทิง
อืมแต่ว่าเห็นแต่ว่าเห็นชัดแม่นบ่อยู่กระทะอั่น
แหม่เอิ้นออกมา อืม
อุ้ยงามคือหยังนี่ตั้งแต่ว่า
อืม
ทอดแล้วนี่ยายแม่อุ้ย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 ที่มันงามค่ะ
อืม
บ่เบิ่งคนด้วยมาเขีย
อืม
ว่างว่าได้งวดละหมื่นอยู่แต่ว่ามันเบิดแล้วว่าแต่เกียร์นอกไปนอกเบิด
เจ้าเถอะเบิ่งน้ำใย น้ำใยหนอมเราถ่ายไว้ในโทรศัพท์เรา
อืม โอ้โอ้อยู่ในโทรศัพท์มันน่ะน้อมใส่ไว้อยู่บ่
เออแล้วถ่ายไว้
โอ้ยไปอุดรก่อนล่ะ
งานร้านเรามาจากแต่ถ่ายเอา
มันมาเถอะตายเอา
อืม
เจ้ามาประท่านแล้วเจ้าอยากกิน
เอ้าบัดนี้จั่งใดไปพุ่นไปเป็นหลานปู่นี่มื้อเช้านี่แหม
อืมโอ้ยเขาเอิ้นกันมาเบิ่งแต่สวดๆอยู่
อ๋อ
มื้อเช้านี่
เลขแต่ก็เลขมันขึ้นจั่งใด
ขึ้นในน้ำมันเลยน้ำมันออกไปว่าจะเอา
ว่า
น้ำมันมันแข็งนะนะมันแข็งแล้วจะเป็นตัวเลข
เออๆว่าเขียวมาทอด
อืมก็จะมาทอด
อืม โอ้ว่าเขียงมาถอดเป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ
ไปซักผ้าที่แรกซักแต่ของเจ้าของมันบ่
อืมแปดศูนย์ศูนย์แปดซัดอีหลีเด้อ
อืม
เครื่องนึงเอาลงกระทะนึง
ที่นั่นบักเขียน่ะหน้ามันจังคิว
แล้วของเจ้าของแล้วไปว่าอีพ่อกองจูนพูนอยู่
ส่วนไปขอย้ำเกลือแต่ว่าได้ตัวใดบุเนี่ยถามก่อน
อันอยู่
มาเขียนั่น
อันอันอยู่ในบักเขียหั่นอัน
มาเขียนั่น
บักเขียตัวใด
พอตุวัดนั่นเห็นหกเก้าพ่อผู้ตายเห็นหกเก้า
เอากูยังไรอ่อนซ้อนตะกร้าบักไง
โอ้พอผู้ตายเห็น
แต่ว่ายายามันนั่นเห็นหาเก้า
อืม โอ้คุณ
แต่ว่าบ่ข่อยบ่เห็น
ใกล้ๆกันนี่ตัวละ
เออ แต่ว่าพ่อผู้ตายน่ะเห็นหกเก้า
คอย คอยเห็นเก้าคอยเห็นอัน
เห็นเก้าตัวเดียว
เก้ากับหยังวะเจ็ดเจ็ดเก้า
อ๋อ
จะได้มาเขียข่อยเฮ็ดเนี่ย
เสือเสีย
นึกพิมพ์แกได้บวก
แต่ว่าเก้าอยู่แต่ว่าเห็นเป็นผู้ละโต
ร้อยเลยล่ะ
โอ้เห็นคนละตัวผู้หนึ่งเห็นนั่นหกเก้า
อืม
ผู้หนึ่งเห็นห้าเก้า
พอมันเห็นหกเก้า
นี่เด้ โอ้ยมันเหี่ยวแล้ว
โอ้
ยังน่าหรอก
พอผู้เสียชีวิตเห็นหกเก้า
แต่ว่า ย่ามันเห็นหาหา
ยาเ
อืม
ผู้ละโต
ห็นหาเก้า
เห็นหาเก้า
หาหาเก้าว่า
เออแล้วมาหาเก้าแล้วว่า
ครับผู้ย่าเห็นหาเก้าเนาะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าบุข่อยบ่เบิ่งบ่เขียบุข่อยเห็นในกระทะ
เอาลูกมานำแล้ว
โอ้อันอันอันนี้อันแปดศูนย์เห็นในกระทาเนาะ
สูงเป็นสาวแล้วป้าดบ่หวัดดีไม่กิบเลยเบิ่งดู
อืม
เฮ้ยบ่หวัดดีไม่กิบเลย
เอ้าว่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 ามันจะเอาล้านหนึงบ่
อืม
ไปเลย
แม่นบ่
ของยาย่าเป็นสาวแล้ว
ว่าว่ามันจะเอาล้านหนึงมาเอาสามแสนบ่ แล้วสมัยนี้เขาก็ได้สามแสน
ลูกสอง สาวลาเพิ่น มาเด้อมาเด้อไปนั่งโม่หันเด้อ
อันน้ำมันว่ามันน้ำมันเป็นไข่เห็นบ่แม่นนั่นบ่
เออ เอาฉันจะไปล้างในฉันเป็นเด็กเสิร์ฟย่าๆเป็นผู้ล้างแหม่
น
มาแม่ยาย่าสั่นคอยกันเสิร์ฟแล้ว
น้ำมันมัน
น้ำมันทอดใหม่ๆนี่เห็นบ่
มันไม่ได้เป็นขึ้นเป็นไข่ดิมันขึ้นคือจังมันโปดขึ้นแล้วมันมันจะเป็นเรียบๆเพราะฉะนั้นมันบ่ได้ขึ้นเป็นไข่ดิเออมันเป็นเรียบๆแล้วมันก็เป็นห้อยเลขอยู่กลางๆเลยดิ
อืม โอ้ขึ้นให้เห็นเลย
อืมอีสกาวเนาะมาทายทันเนาะอีกาว บ่
เอา
กาวว่าทายทัน
เอามันทายแล้วบ่
ทายแล้ว
เอามันคือมายามมื้อเช้าอ่ะ
เอ้า นั่นแหม่มโทรไปเอิ้นแหม่
อ๋อ
นั่นแหม่มโทรไปเอิ้นนั่นพหัส พหัสบ่มาสกาวเลยมาเพื่อนหมู่
อืม
แต่ว่าถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเลขน้ำยายหนอมมันจะงาม
อืม ต้องถาน้าหนอมมาเนาะ
ทาแล้วมาเลข
เพิ่นทายเพิ่นทายไว้เนาะเพิ่นทายไว้ต้องถาเพิ่นก่อน
ถ่ายไว้
แม่ตักแกงอะไรไปนะแกงเขียวหวานน่ะ
ตั้งใจแค่วันไปคนใด
หมอ แม่นี่ยาย
นี่เนาะครับ เพิ่นทายไว้อยู่กระทะ เป็นงานขาวดำเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่น แม่ครัวเพิ่นทอดน้ำมัน ทอดหมูแล้วแล้วมันเป็น มันเป็นตัวเลขครับท่านผู้ชมเบิ่งเอา แม่ครัวเพิ่นว่าเพิ่นเห็น
อันว่า
แปดศูนย์
ผู้รักมวย
นี่เนาะครับ
อันว่าผู้ใดมา
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะผู้ใดเห็นตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ
รักเจ้าของเอามาปิดหมอเขา
นี่ครับแม่ครัวเป็นทายไว้ครับ
บัดนี้ผู้ใดก็มารักฝาหม้อ
ไปบ้านเล็กปิ้งกันจ้าเขา
มันเป็น
ซ่อนก็เอาให้ผู้
เนี่ยเป็นศูนย์แปดศูนย์บ่ครับ
ผู้ใดสิซื้อข้างไหนล่ะเตี้ย
มันเป็นศูนย์แปดศูนย์บ่
แหมบ่ได้จะไปรู้ก็รู้อยู่แล้ว ก็บ่ให้ก็ไปกินเนาะ
แล้วใครจะถึงซ่องไหนซ่องไงล่ะพี่
หม้อน้ำมันเนาะครับเนาะ เพิ่นทอดแล้วแล้วมันลดเป็นตัวเลข
พ่อใหญ่หมูเจ้ารับผิดชอบแล้วจะใครจะถือซ่องไงจะใครจะถือซ่องไงแล้วยายไปเลย
ก็ ก็คือ ติ๊กไว้อยู่
ติดไว้อยู่
ไปว่างมันนี่
มันบ่มันมันมันนั่นเนาะไปไปจับไป
เลขบักเขียเพิ่นก็เห็นสามศูนย์เห็น สามศูนย์ก็ได้ แปดศูนย์ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ
ท้องไงท้องน้อยก็ยังติ๊กบอกว่าติ๊กไว้เด้อ
ยังมันไว้คุณว่าตะตีมันหัน
นั่นละ อืม
ลืมมันหลง
แต่มันจะไปอยู่ซ่องใดล่ะ
ใครอยู่
จับได้ละอยู่กันเลย
ไงคน
ใครอยู่บ่ที่กันแน่น้อยบวชไหมเนาะท้องไงแล้วอยู่ไปยิ้มเนาะ
ใครอยู่ว่าไม่แน่บวชเนาะ
เออ
อันไม่ไม่แน่ไปบวชสู
อันนี้เนี่ยบวช
ท่านผู้ชมเห็นตัวใดเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเด้อ
ไปยืนท้องไงของกูเดี๋ยวมันก็ยิ้มอยู่แล้ว
นี่ครับแม่ครัวเพิ่นเห็นนั่น ศูนย์แปดศูนย์เนาะครับเนาะ
บัดปุ๊ว่าแล้ว อันผู้ใหญ่ไปได้ เศร้าบาทผู้น้อยไปได้ร้อยที่เห็น
ลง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 ลบไป
บ่ข่อยบ่ได้เอาไว้น้ำข่อยเขาเจ้า
แล้วก็ไป
ลบลบ
เออ
ได้ละนั่นอยู่เฮ็ดนั่น
ลบมึงมึง มึงลบไป
อืม
แล้วก็ยายมัว
ลบ
หม้อน้ำมันเป็นศูนย์แปดศูนย์เนาะครับท่านผู้ชม
ละเตี้ย แก้วมีเหมือนเตี้ย
แม่ครัวเพิ่นเห็น
จะเอานี่มาบ่จะเอานี่มาซัก
โอ้ปอเลยบ่ลูกปอปอไฟ
เอาไฟเลย
หาบักเติ้ล
นี่นี่เป็นงานขาวดำเนาะครับเนาะ
บักต้อบักต้อ
อืมครับเออนี่ครับ
ต่อบักเติ้ลมันไปแล้ว
มาเบิ่งเสียงเหรียญสัตว์ครับศูนย์แปดศูนย์
ใจอีละอีละจะว่าแต่อีนี่ข่อย
นี่แหละครับ
เออ
หม้อน้ำมัน
บักเติ้ลมันไปแล้วสบายแล้วมันถามว่าครับเอาแล้ว
ขึ้นมาเป็นตัวเลขก็เห็นเนาะครับท่านผู้ชม
บักต่อไปซื้อกล้วย
แม่ครัวเพิ่นถ่ายไว้เนาะครับเนาะ
เออ แล้วบักเติ้ลบักเติ้ลอยู่ว่าเศร้า
ไม่อีกอยู่ห้องแล้ว
เออ
อีกเราแล้วขวดหน่อย
อันนี้มันนี่
อ่ะ เห็นแล้วท่านผู้ชมมันเห็นแล้วศูนย์แปดศูนย์
วางมากมันนี่ ตามบอก แต่ว่าบอกเหมือนละวันบอก
ไปไกล
ลูกไฮโลตำเหมือนเพื่อน
อ่ะตู้เสียงเห็นเลขบักเขียตัวใด
บอกเขาเจ้ามาตำเย็นเต็มถีบอยู่
ฮะ
ตู้แสงตู้แสง
อ้าวตู้เสียง
ตู้แสง
บอกเขาเจ้าตำย่างเมียไปหมดเนี่ย
เรากำลังกำลังเก็บของอยู่ ไกลเล่า
นี่ถามวิวนี่วิวเลย ต้นเขา
เอาไป
ฮะ
ไม่
วิว
รถลงกรุงเทพ
อันวิวเร็วตัวใดวิว
เรื่องนี้แถวศูนย์สาม
โอ้เลขบักเขียศูนย์สามสามศูนย์
อาซาเจียว
เออเลขบักเขีย
เตี้ย
นี่บักแกต้องเสียกันสามศูนย์
ไม่ยาก
โอ้เลขบักเขียลุงเสียงเห็นสามศูนย์
เอาไว้จะกินเนาะพอเสียวมา
มันเฮ็ดแซ่บอยู่ซั่นบ่ลอง มาแดกกับมาแดกตอนมาได้เตี้ย ไปเอาน้ำมัน
แล้วหัวเด็ดปล่อยวันที่ยี่สิบแปด
ไปนี่เรา
อ่าบอกท่านผู้ชมในวันที่ยี่สิบแปดค่อยปล่อย
อืม
เลขลุงเสียงวันที่ยี่สิบแปดค่อยปล่อยเนาะครับท่าน
ไปแล้วเรา
เพราะว่
ผู้ชม
ได้มันหลาย
าไปขุด
มันเอาปลาน่ะไปใส่ปลา
ได้เจอของโบราณ
อืม ไปพ่อไหโบราณเนาะ
อะไรแล้วก็ไปไปใส่
เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเนาะวันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดตั้งแต่ปล่อย
อ่าวันที่ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมลุงเสียงเราจังสิปล่อย
เมื่อไหร่มันเฮ็ดเขียนมันที่พ่อเบิดดิอยู่
หวยต้องเสียงปล่อยวันที่ยี่สิบแปดงวดนี้เพราะว่าไปขุด
อืม
ว่าอยู่บ้านนั่นบ่ได้กินของกูเด้อทำไมโดนมันหลายบ่หาเนาะ
เจอ ของโบราณ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปเบิ่งดอก
มันมีบ่หาบัดนี้กูเฮ็ดไว้อยากกินบัดนี้กิน
อืม เดี๋ยวเพิ่นเกี่ยวมาให้เบิ่งไหโบราณเพิ่นขุดได้
ตัวที่
ได้ของโบราณขึ้นมา
ป่านนี้ เข้าไปหาไม่ใช่โจ๊กว่าเข้าไปหาดูเดี๋ยวนี้กินหมดแล้วแม่นหลายๆอันว่า
ว่าจะปล่อยคลิปเด็ดว่ามันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปด
เนี่ยมึงบอกขาดเอาหามาไว้ก็ได้เฮ็ดใส่บาตรเออนี่เดี๋ยวที่หาฮ้อนเออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เพิ่นมาอยู่งานศพยังพันได้แล้วดอกอีก มือหนึงคนละ
อีกมือหนึ่ง
งานศพ
อ๋อ
แล้วในเมื่อกี้ได้สามศูนย์
เลขเกียร์มันได้สามศูนย์นะครับท่านผู้ชม เป็นแล้วงานกันแล้วงาน แล้วงานนี่กันเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับเด้อ สวัสดีครับ